ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คุณจะพูดอย่างไร เมื่อจะขอให้ฝรั่งลงนามในเอกสารต่างๆ เช่น เซ็นหลักฐานการใช้บัตรเครดิต หรือกรอกแบบฟอร์มลงทะเบียนเข้าพักในโรงแรมนะครับ เรื่องนี้ไม่ยากและสนุกด้วย เพราะพูดได้หลายวิธี เช่น Would you please sign here? Would you please sign here? Would you please เป็นการขอให้อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรบางอย่าง ซึ่งเป็นสุภาพมากเลยนะครับ Would you please ส่วน sign S I G N ก็คือเซ็น และ here ก็คือที่นี่ Would you please sign here? Sign หมายถึงเซ็นนะครับ แต่ signature แปลว่าลายเซ็น Could I have your signature, please? Could I have your signature, please? ผมขอลายเซ็นของคุณได้ไหมครับ ลองพูดตามผมนะครับ Would you please sign here? หรือ Could I have your signature, please? ขอแถมอีกประโยคหนึ่งสำหรับผู้ที่ไม่ชอบใช้ศัพท์อย่างฟุ่มเฟือย และที่สำคัญเป็นข้อความสั้นๆครับ เราจะบอกว่า your signature, please อีกครั้งหนึ่งครับ Your signature, please. ความหมายของข้อความนี้คือ ขอลายเซ็นของคุณหน่อยครับ Your signature, please. ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ